เหรอ ฮัลโหลฮัลโหลไม่มีใครอยู่อยากกลับบ้าน
เออยังไม่สั่งคัดต้องแสดงต่อต้องมีวิญญาณนักแสดงสิแสดงต่อไป
อยากกลับบ้าน
เฮ้ย มันไปแล้วไม่ต้องกลัวมันไปแล้วเฮ้ยนี่
ไปแล้วเหรอ
หยิบปังตอไปแล้วไปแกล้งฟันมันให้มันกลัวแล้วเข้าไปแกล้งฟันมันปังตอ
ปังต่อปังต่อกูจะฟันมึง กูจะฟันมึงให้เละเลยจะฟันมึงจะฟันจะฟันฟันให้เละ
เฮ้ย
มันยังอยู่
เฮ้ยมันกลับมาทำไม
มันมันยังไม่ไปอ่ะ
เข้าถึงบทหน่อยมึงเป็นเจ้าพ่อนะมีไฟหน่อยสิ
หนูอยากกินติมอ่ะ
ไอติมพ่อมึงเหรอมีไฟหน่อย
ไอ้มึงตายมึงตาย มึงต้องตาย
ยูเทิร์นกลับมาอีก
มึงตาย
เฮ้ย ตบเรียกสติ
ได้สติ
รู้จัก
มึงหายบ้าหรือยัง พยายามเหลือเกิน หน้าเละยังขนมครกถูกสิบล้อเหยียบแล้วยังพยายามอีก โอ้ย เอา กูละแพ้ใจมึงจริงๆเอาไปยี่สิบ แล้วมึงยืนอยู่เนี่ยจนกว่าพระจันทร์จะขึ้นเต็มดวง
เจ็บมากมะแกทำดีมากเลยนะ
เอ้า เฮ้ยทำไมหน้าเละแบบนี้วะ
ด้วยฝีมือการแสดงของเขาเนี่ยทำให้ได้มา ยี่สิบเห็นปะเนี่ย
แล้วร้องไห้ทำไมวะ ถึงจะได้ค่าคุ้มครองแค่ยี่สิบก็เถอะแต่ก็นับว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วและต่อไปอ่ะถ้าหากว่าเราใช้วิธีนี้นะก็จะต้องได้เงินมากกว่าเก่าแน่นอนเลยพี่เฉาฝีมือว่ะขอบใจมาก
เรื่องเล็กน้อย
เอาเงินยี่สิบนี่ไปซื้อลูกชิ้นกินกันไว้ หัวเราะหาพ่อมึงเหรอกำลังเศร้าอยู่ร้องไห้ต่อไปหัวเราะทำไมร้องไห้ต่อสิ
ร้องไห้ ร้องไห้
ร้องไห้แล้วดูหล่อดูดีร้องต่อไป
เจ้าหนูนั่นน่ะถือปังตอสองด้ามชูขึ้นแล้วร้องอาจารย์วิ่งเข้าไปเสียงเขาดังปานฟ้าผ่าจนเจ้าพ่อคนนั้นน่ะเกิดความรู้สึกทุเรศเวทนาเพราะเขาแสดงออกด้วยใจที่กล้าหาญปานพยัคฆ์ขนองและได้ค่าคุ้มครองมายี่สิบ
เล่าเรื่องอะไรของเธอเนี่ยฮะ
การแสดงยังไงล่ะเจ๊ ผมทำได้แน่ละขอร้องละผมได้ประสบการณ์จากการถือบังตอวิ่งเข้าหาเจ้าพ่อมาแล้วนะเจ๊เชื่อเถอะนะ
ยังไม่พออีกเหรอเธอทำฉันน่วมแล้วนะ ยังมีหน้ามาขอให้ช่วยอีก กลับไปซะ
เฮ้ย
เหรอ
ฉันกำลังไล่เขาไปแล้วค่ะ
อยากเจอตัวพอดีเลยรีบไปแต่งตัวเดี๋ยวนี้แล้วเข้ารีบไป
เออขอบคุณครับ
ผู้กำกับครับพร้อมแล้วครับ
ก็เมื่อกี้ไหนบอกหาไม่ได้ไง
ตอนนี้ได้แล้วครับเฮ้ยไหวแน่นะ
สบบยิงเล่นแทนเจ๊เจียนด้วยเดียนสู้ตายเลยฮะ
เรียบร้อยครับ
จุดไฟ
ผู้กำกับครับ ผมขอแสดงอาการเยือกเย็นไม่เกรงขามความร้อนได้ไหมครับ
เล่นๆไปเถอะอย่าหันหน้ามามองกล้องก็พอแล้วเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
จุดไฟ ยืนนิ่งๆนะ
อืม
เตรียมตัว เฮ้ยแขนนกพิราบไปวางไว้ตรงนั้นวะ
ผมเป็นคนวางเองครับเพราะฉากที่แล้วมีนกนะครับผู้กำกับ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้านกมันบินไปบินมาก็กลายเป็นนกย่างพอดีเอาออกไป
เอาแต่พุ่มกับครับผมว่าเอานกสองตัวนี้ไปวางไว้อีกมุมหนึ่งจะน่าดูกว่า
มันดียังไง
คือ ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่มันน่าจะดูมีศีลขึ้นแล้วก็นุ่มนวลขึ้นนะผมว่า
งั้นลองวางดู
โอ้ เสร็จยัง
เฮ้ยอย่าหันหน้ามามองสิ
ไม่มองจะโอ้
ใช้ได้ไหมครับ
ก็ดีขึ้น นี่ ลองให้นกพิราบตัวนั้น หันหัวมา
ครับครับ
แล้วลองให้อีกตัวหันหัวไป
ได้ครับได้ครับ
ไฟลุกโชนดีมากเอาออกไปออกไปโอ้ยกูเบื่อนกพิราบแล้ว ออกไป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 เตรียมตัว ให้ไฟชักไปไหนจะสูบบุหรี่ซะหน่อย โอ้ย แก๊สก็ไม่มีจุดที่นี่ดีกว่า
เฮ้ยหนูมีครับผู้กำกับ
มีละ
มีอะ
มีแก๊สเปล่า
มี
จะไม่ไหวแล้ว โอ้ยถ่ายทีสิโว้ย
เร็วเข้าเร็วเข้าระวังเตรียมตัว อยู่นิ่งๆนะเดินกล้อง action
โอ้ยกูทนไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
ร้อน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 ทนไม่ไหวแล้ว
ทุกทีเลยทำได้ทุกที
พี่ซันนี่ผมขอโทษนะมันร้อน
ฉันถามไปแล้วแกบอกว่าทำได้
ขออีกทีแล้วกันนะครับ
ขออีกทีโอ้ยขอทุกทีกูตายทุกทีหาคนใหม่ได้ไหม
ขอโทษนะครับผู้กำกับครับ ไปพ้นเลยไป ทุรศาสตร์ช่วยแกแล้วนะจะทำพังอีกอย่ากลับมาให้เห็นหน้าอีกนะไปพ้นเลยไป
ก็เขาคุยเรื่องนกพิราบกันอยู่จนแขนผมจะกลายเป็นไก่ย่างอยู่แล้วอ่ะผมทุ่มทั้งกายทั้งใจแต่เห็นใจผมบ้างสิ
ให้ข้าวไก่ย่างมันกล่องนี่
ได้เลย
อย่าให้มันมาอีกนะไม่งั้นเจ๊โดนไล่ออกจำไว้ด้วย
เอ้ย
เจ๊หยี
ไม่ต้องมาเรียกฉันไม่คบแกแล้วพี่ซันนี่
เฮ้ยข้าวไก่ย่าง เฮ้ย หอมกลิ่นไก่ย่างหรือว่ากลิ่นแขนแกกันแน่วะเออไก่ย่างหอมกว่าวะอย่าแดกเลย
พี่ซันนี่ให้ข้าวผมอ่ะ
ออกไป
ตัวประกอบก็เป็นคนเหมือนกันนะเว้ย
พูดอะไรดังๆหน่อยนะ
ตัวประกอบไม่ใช่คนหรือไงวะมันต้องแกล้งผมด้วยอ่ะ
อยากรู้เหตุผลใช่ไหม
ผมอยากรู้เหตุผลนะสิ
แกไม่คู่ควรกินข้าวโรงไทย ชอบทำเป็นสู่รู้สอนชาวบ้านเล่นหนัง ทฤษฎีร้อยแปดสอนให้เด็กเสียคนไปเก็บค่าคุ้มครอง ทำลายศักดิ์ศรีของคำว่านักแสดงมัน
เฮ้ยพอแล้วทำงานดีกว่า ไปไปไป
ดันอ้างเป็นนักแสดง ทุเรศ
ไอ้ขี้หมา
รถไอติมไม่ยอมจ่ายค่าคุ้มครองอย่างนั้นเหรอมันไม่รู้เรื่องไงว่าฉันเป็นใครอะฮะไม่เห็นฉันอยู่ในสายตาดีกว่า ถ้าพวกไปสั่งสอนมันเลยพี่เฉาเราไปด้วยกันนะจะได้เห็นฝีมือฉันว่าที่เจ้าพ่อฮ่องกงว่าโหดแค่ไหนไปเว้ย
เดี๋ยวก่อนอาหง นั่นแกจะไปไหนอะ
โอ้อาม่าอาม่าว่าทำไมอาม่าไม่สบายอยู่นะเดี๋ยวแค่ก็กลับล็อกกลับไปกินยาไปอาม่าไป
กินแล้วจะไปต่อยตีอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอกนะ
อย่าไปเลยนะนะ
ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่ไงเล่า
อย่าไปก่อเรื่องอีกเลย
เปล่าสักหน่อย
อาม่าอาหงไม่ได้ไปต่อยไปตีนะครับเขาจะไปฝึกเล่นละครที่สมาคมของเรา จะเล่นเรื่องสายฟ้าฟาดหรือไอ้หนุ่มซินตึงนะครับ
สายฟ้าฟาดมันน่ะสนุกนะบรูซลีเคยเล่นเรื่องนี้
ก็เพราะมันสนุกอะสิครับเราเลยเอามาเล่นใหม่เป็นละครจะแสดงอยู่แล้วนะครับตอนนี้
ฮะแกจะเล่นละครเหรอ
ใช่เป็นดารา
<laughs> ดีใจจังหลานฉันจะเป็นดาราละครอู้แกได้เก่งจริงๆนะ <laughs> แกต้องดังเหมือนเจมส์ข้าวมันไก่นะ
มากลับบ้านเถอะนะ เฮ้ยไม่นึกเลยวีรบุรุษอย่างฉันจะต้องหน้าเปื้อนน้ำลายเด้อ
นี่อาม่าชุบเลี้ยงแกมาอาม่าต่างหากที่เป็นวีรบุรุษนะแกไม่ใช่หรอก ดูอาม่าสิหัวเราะร่วนเชียว
<laughs> ร่วนร่วนร่วน
นี่เลิกต่อยตีเถอะ มาเล่นละครดีกว่า
อึ้งกิมกี่ ถ้าหากว่าแกชนะข้าจะเอาป้ายคนจีนขี้โลกนี้ทิ้งไปแกกล้าหรือเปล่า
นี่คำว่ากล้าหรือเปล่าน่ะพูดมากระชากอารมณ์หน่อยสิพูดอย่างเย้ยหยันทำให้ฉันโกรธขึ้นมา
โธ่ไม่ต้องห่วงแล้วนะมีใครดูซะที่ไหนเล่าจู่ๆก็ให้มาเล่นเรื่องไอ้หนุ่มซินตึงแถมให้เราแต่งตัวเป็นญี่ปุ่นด้วยนี่ยอมทำตามกันได้ว่าบุญแล้วนะโธ่จริงเปล่าครับพวก
อยากถอดวิกอ่ะ
กลับบ้านดีกว่านะ
อยู่บนเวทีเราคือนักแสดงนะ ต้องสวมจิตวิญญาณนักแสดงสิไม่ว่าผู้ชมจะมีกี่คนก็ตามเห็นไหมเจ้าหนูน่ะเข้าจิตวิญญาณแล้ว
คัด
ขนาดนั้นเลย
เป็นไรวะ
เฮ้ยกูไม่ได้เข้าถึงจิตวิญญาณหรอกกูยืนสั่นเพราะคันขี้กลางชุดมันเก่า
จอมก็โง่
ให้เลิกดีกว่าวะ เอาไว้ไปเล่นวันหลังนะ
เออเดี๋ยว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 ก่อนสิ
มีคนดูมาคนนึงว่ะอุ้ยลงมาจากไหนวะ
โอ้ยสวยจนหมาเหนื่อยเด็กหรือเปล่าวะ
แน่นอนแน่นอนอย่างนี้ต้องเล่นโชว์กันหน่อยฮะ
ไปเลย
เอาเอาเลย
นี่หากว่าแกเอาชนะข้าได้ข้าจะเอาป้ายคนจีนขี้โรคนี้ทิ้งไปซะไอ้น้องแกกล้าหรือเปล่าวะฮะว่าไง
เยอะจ๋า จ๋า โอ้มาเข้าทางตีนหน่อยเออจ๋อจ๋อ
นี่
เฮ้ยจ๋อเฮ้ยจ๋อ อย่า
นี่นี่เลยเล่นดาบ
อย่าจ๋อ ปักลงกลางหลังแล้วเข้ามาเลยจ๋อปักกลางหลังจ๋อ ปักจึ๊กไม่ไม่ปักไว้ได้ปักปักจึ๊ก
ชีวิต จอ เลือดกระฉูดเลย
จ๋อจ๋อจ๋อ จ๋อเลือดฉูดกระจายจ๋อ เลือดกระฉูดจ๋อ
โอ้ย
กระฉูด
กระฉูดแบบ double โอ้ย
จ๋อ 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 อ้าวเฮ้ย คุณดู
ขึ้นมาเมื่อไหร่วะ
ก็เราแสดงกันอย่างเมามันน่ะจู่ๆคุณก็ขึ้นมามันอันตรายมากเลยนะรู้มา
ก็ฉันเห็นสนุกดีอ่ะก็เลยอยากร่วมวงด้วย
การที่ผมเลือกแสดงเรื่องอนุสินตึงเนี่ยเราสามารถสื่อถึงผู้ชมได้ง่ายแถมยังตื่นเต้นเร้าใจด้วยฉากการต่อสู้ที่ระทึกใจที่สุด
เร้าใจแน่ละไม่รู้สะโพกฉันหักหรือเปล่าอ่ะ ที่มาวันเนี้ยก็จะขอโทษที่เมื่อวันก่อนตบหน้าคุณนะ
เออความจริง แค่คุณมาดูผมผมก็ปลื้มแล้วล่ะ <laughs> ขอบคุณมาก
จริงเหรอ
ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆขอบคุณแน่นหน่อย ขอบคุณแน่นอีกหน่อย อ๋อ อ๋อกำลังใจจากคุณเนี่ยผมจะไม่ขอลืมทั้งชาติเลย
คุณต้องยิ่งใหญ่นะท่านกปีกหักที่คุณสอนฉันไว้เมื่อวันก่อน กับท่าเอียงอายที่ให้ผู้ชายเชยคางแล้วก็พูดว่าสวัสดี <laughs> ทำฉันได้เงินมาเพียบเลยอ่ะ
จริงอ่ะ
จริงสิตอนนี้นะฉันดังมากเลย
ยินดีด้วยคุณต้องได้เป็น partner อันดับหนึ่งแน่ๆเลย
ขอบคุณคุณก็ต้องได้เป็นตัวประกอบอันดับหนึ่งแน่เลย
ขอบคุณ
นี่ทำไมมืดจัง ไม่เห็นอะไรเลย
เมื่อถึงยามเช้าความงามก็จะมาเยือนเองอะ
ฉันกลับแล้ว เพื่อนคุณคงเมาหลับแล้ว อีคนไรไม่รู้ซกมกจังเลย
ทำไมอ่ะ
ปากยิงกระโดดตะไบถูอ่ะจะทาลิปมันมาก
ทาก็ได้ ยังไง วิธีทาเข้าท่าจัง
ฉันมีแต่ลิปสติก
โอ้โอ้
ดีขึ้นไหม
ดีดีขึ้นโอ้โอ้นี่ยิ่งดีใหญ่เลยอ่ะ โอ้โอ้
เติมอีกนิดไหม
ไม่ต้องแล้วขอบคุณนะ
เงือตามใจนะ
เอาโอ้จริงสินะ
โง่ที่สุด
ไปห้ามทำไมวะ
ซื่อบื้อ
เออเป็นไรไปอ่ะ
ฉันเกลียดคนที่ปากเป็นขุยอ่ะ
ผมก็ไม่อยากปากเป็นขุยเหมือนกันละนะโถ่
แล้วทำไมถึงไม่ยอมเติมลิปสติกเล่า
งั้นก็เติมสิโว้ย
ไอ้บ้านี่ถ้าไม่อยากทาก็ไม่ต้องฝืนหรอก
เขาอยากทาจะตายอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นนะตอนนี้ฉันทาห้ามพูดเป็นอันขาดเลย
ทาเต็มที่ต่อไปนี้ไม่พูดแล้ว เดี๋ยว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 
โธ่ เว้ยเสียเราหมดเลยอ่ะ
ช่วยทาแบบบทขยี้และถ้าจะให้ดีกระชากลิ้นควักไส้มาทาด้วยได้ไหม
ก็ได้เว้ย
อืม อืมท่าเบสิก โอ้โหรองเท้าสูงเชส้นสูงเช โอ้โห สวยซะ ฮัลโหลอาหง
ทำไม
สมัยนี้ถ้าออฟเด็กมาค้างคืนเขาคิดเท่าไหร่วะ
ธรรมดาก็พันหนึ่งถึงพันสองอ่ะ
แล้วทำไมธรรมดา
หมายความว่าไงอ่ะ
ประเภทโปเชะเสียวโวยอ่ะ
ถ้าโป๊เช่ตั้งแต่ล้านหนึ่งถึงสิบล้านอ่ะ
กึ๋ย
ฮัลโหล
เออล้านถึงสิบล้าน โอ้โห ล้านถึงสิบล้าน เรามีแค่สิบร้อยเอาเอาไปสิบร้อยก็แล้วกันนะเอาเอาไปไปเอาวางไว้นี่แหละ โอ้ย โอ้ยกลุ่มไม่พอไม่พอแน่ๆมันคาใจอ่ะเอาไปอีกอ่ะ เศษลูกตัง โอ้ยมันไม่พอมันคาใจคาสมองคาหัว นี่ สองแต่เอียเอาไปด้วยเอาทุ่มหมดตัวนาฬิกาหนึ่งเรือนเออ ชึบนอนละ
ขอบคุณนะเสีย
ใครเสียวะ ฮะ นี่
ทำไมเหรอ
กลับแล้วเหรอ
ใช่
จะไปไหนอ่ะ
กลับบ้าน
แล้วจากนั้นน่ะ
ไปทำงานนะ
ไม่ทำงานได้มะ
จะหาเลี้ยงฉันหรือไงอ่ะ
เฮ้อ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  นี่
อะไรอีกเล่า
ผมจะหาเลี้ยงคุณ
เอาตัวให้รอดก่อนเถอะ เด็กน้อย
ถึงพี่จะดูถูกผมผมก็เป็นนักแสดงนะ
อ๋ออ๋อไงอ่ะ เอ๊ะมึงพูดกับกูอ่ะ
ก็หัวโดอยู่คนเดียว
มึงมันนักแสดงละครลิงต่างหากแล้ว
พี่เป็นหนี้ข้าวผมสามกล่องนะผมเอาข้าวผมเนาะ
<laughs> ไอ้ขี้หมาเอ้ย
เยอะ
หยิบหยิบสิ
โอ้
แน่จะหยิบป่ะ
โอ้ ขอบคุณ
แม่งแน่เว้ย
อีเทียนเฉา
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแย่งข้าวคืนเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวจะก่อนส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวิก่อนเออเจ๊หยีนี่ข้าวของผมเนอะเออ
มีคนอยากเจอตัวเธอ
เร็วเข้า
อะไรเออเออโอ้โอ้
เร็ว
โอ้ โอ้ยเบาๆโอ้โห แค่ข้าวสามกล่องนี่จับตัวอย่างนี้เฉลอ โอ้โอ้
น้องเหมียว
อ่า
ออกไปก่อนไป อ่าเข้าไปเลย
อ่าอ่า
เฮ้ยวางกล่องข้าวก่อนมันกระจอกจะถือเข้าไป
อ่าฮะ อ๋ออ๋อโอ้จริงอืมอืม กระจอกจริงอะเนาะ โอ้โห
ปิดประตู
โอ้ย เออ เออ เออหวัดดีเจ๊เจียนหวัดดีผู้กำกับและหวัดดีอีกหลายๆคนที่ไม่รู้จัก
นั่งสิ
อ๋อ
ฉันอยากให้นายลองเทสหน้ากล้องหนังใหม่เรื่องหนึ่งนะนี่เป็นสคริปต์ฉากก่อนที่ฉันจะตาย ลองอ่านดูโอเคไหม
โอ้ เอ๊ะผมเล่นเป็นอะไรไม่ทราบครับเนี่ย
เล่นเป็นอี้เทียนเฉาฉันเป็นตู้เจียน โอเคไหม
โอเค
สั่ง action
Action
เทียนเฉา
เจียนจ๋า
เทียนเฉาฉัน
เธอจะต้องไม่ตาย เจียนจ๋า
ฉันไม่ไหวแล้ว
เจียนจ๋า คนอย่างฉัน รักใครแล้วไม่ต้องการคำอธิบาย
โอ้โหพูดจริงหวินเออย้อยละ
ฉันรู้สึกอ่อนล้า ถ้าเธอยังจากฉันไปอีก ชีวิตฉันจะเหลือค่าอะไรล่ะ
ยาวลงมาเรื่อยๆแล้ว
ลา ลาก่อน
เจียนจ๋า เจียนจ๋าอย่าตายนะเจียนจ๋า ที่รัก อย่าจากฉันไป เจียนจ๋าตอบฉันสิ ทำไมไม่พูดกับฉันล่ะเจียนจ๋า เจียนจ๋า
เฮ้ย
เจียนจ๋า
ชัดเจนเลยหรือเปล่า
โอ้ยเกือบหลบไม่ทันแล้วล่ะ
ประสาทหรือไงว่าปล่อยจมูกไหลยืด
โอ้ยเขาเล่นถึงอารมณ์นะ